สวัสดียามบ่ายๆนะครับ ก็วันนี้อากาศฝนตกมากนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันนะครับ ทุกคน นะครับ ก็วันนี้ช่วงบ่ายๆมาคุยกันนะครับ มาคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ นะครับก็ วันนี้ฝนตกมากนะครับฝนตกหนักมากนะครับ ที่พัทลุงไม่ทราบว่าเพื่อนๆใน Facebook หรือในแฟนเพจ ฝนตกกันที่ไหนบ้างครับ โอเคครับช่วงบ่ายๆมาแลกเปลี่ยนให้ความรู้กันนะครับสำหรับผมนะครับ ผมเจมส์ สว่างรัตน์นะครับ ผมจะให้ความรู้ประสบการณ์กับตัวเองเช่นเดิมนะครับ เช่นเคย ปัญหาสุขภาพ ช่องท้องนะครับ ก่อนหน้านี้ผมช่องท้องพุง ยื่นเยอะนะครับ น้ำหนักก็เยอะนะครับ เกิดจากอะไรครับช่องท้องเยอะพุงยื่นเยอะ หอบเหนื่อยง่าย แล้วก็ ขับถ่ายก็ไม่ดีเพราะอะไรครับ เพราะเกิดจากไขมัน ในช่องท้องเยอะเกิดจากลำไส้สกปรกนะครับ พุงยื่นเยอะหอบเหนื่อยเยอะเสี่ยงเป็นเบาหวานเยอะ เกิดจากอะไรครับขับถ่ายยากเพราะอะไรครับ เกิดจากลำไส้ของคุณสกปรกมากครับ นี่คือประสบการณ์ในตัวผมนะครับ แต่ก่อนผมก็พุงยื่นเยอะนะครับน้ำหนักไปเลข8ครับแต่ก่อน นี่ตอนนี้กลับมา เหลือเลข7นะครับ เดี๋ยวเป้าหมายจะตั้งเลข6นะครับ หลังจากนี้ จะดูแลสุขภาพกันไปเรื่อยๆนะครับ มาแบ่งปันให้ความรู้กันใน สำหรับสิ่งดีๆที่ผมได้รับมานะครับ การขายของมันแค่องค์ประกอบครับแต่หลักๆถ้าเราดูแลสุขภาพดีต่อให้เราขายของแพงครับแต่ถ้าสุขภาพแก้ปัญหาให้เขาได้ใครๆก็อยากต้องการนะครับ สำหรับผมนะครับช่วงบ่ายๆก็ให้ความรู้กับทุกคนนะครับ เกี่ยวกับ ช่องท้องนะครับช่องท้องเยอะแต่งตัวก็ไม่เท่นะครับหุ่นก็ไม่ firm ขับถ่ายก็ไม่ดีเสี่ยง เป็นเบาหวานด้วยนะครับ คนที่ช่องท้องเยอะๆนะครับ เสี่ยงเป็นโรคเบาหวานนะครับ อันตรายมากนะครับโรคเบาหวานเป็นแล้วนะครับ เหนื่อยง่ายเป็นแผลก็ไม่ค่อยหายนะครับ ดูแลยากนะครับ ก็ สำหรับบ่ายนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับพอดีฝนตกหนัก จะไปดูปลาที่ลำปำด้วยนะครับ ที่จังหวัดพัทลุงจะไปดูปลาไข่นะครับ ปลาหัวโบ้งปลาอะไรอีกอะ เอามาแกงส้มนะครับ อร่อยมาก สำหรับช่วงบ่ายวันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ